สวัสดีครับ ในวันนี้กิจกรรมใหม่ Ragnarok ก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ นอกเหนือจากการ live stream เนาะก็มีหลายอย่างเลยนะครับเนี่ยของแจกฟรีนะเข้ามาถึงอันนี้ก็กดรับได้เลยนะครับ เป็นภารกิจความสำเร็จเนาะก็คือที่เล่น rank ถึง rank ตามที่กำหนด แล้วก็ เล่นลีกนะครับ ถึงรอบที่เขากำหนดอ่ะก็จะแจกของฟรีในภารกิจนะครับ ที่มันติดค้างกันเอาไว้คือมันไม่ผ่านนะครับก่อนหน้านี้อันนี้เขาก็แจกมาแล้วนะเนี่ยก็กดรับไปได้เลยนะ ได้เพชร20,000แล้วก็ชุดอีก2ชุดนะครับ ก็กดรับไปเลยเนี่ยก็แบบนี้เลยนะอันเนี้ยแล้วก็อันนี้เป็นที่แจกของขวัญนะครับ ตรง Aqua vs Inferno ครับที่เป็นกล่องของขวัญนะครับ ที่แบบว่าใครชนะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในตัวกิจกรรมบทหลักของกิจกรรม Aqua Inferno ก็กดรับรางวัลไปได้เลยนะอันนี้ทีมผู้ชนะ Inferno นะครับ เห็นไหมก็จะได้เป็นโลโก้ Inferno นะ อันนี้แจกทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าทั้ง ID รอง ID หลักผมได้ทั้ง 2 ID เลยนะ ผมมีร้านเติมเกม FC Mobile มาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เติมผ่าน ID Password หรือ EID ก็ได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FC Mobile สามารถติดต่อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @cookieland หรือ Facebook Fanpage CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูก หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคิดจะเติมเกม FC Mobile เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ ต่อเวลาพิเศษในวันนี้ก็เปลี่ยนโทเค็นใหม่มาแล้วนะ จากโทเค็น03 เป็นโทเค็น04 นะครับ วิธีการแลกโทเค็น04 ก็เหมือนเดิมเนี่ยใช้นักเตะมาแลกนะ แล้วก็แลกได้เท่าไหร่ตามนี้เลยนะครับผม 95ถึง101 ได้100 102ถึง103 ได้ 500 104ถึง106 ได้ 1,000 107 ได้ 2,500 108 ได้ 5,000 แล้วก็ 109 บวกก็คือ 109ถึง111 นั่นแหละได้ 10,000 นะครับ แล้วก็มาดูข้อเสนอใหม่ในต่อเวลาพิเศษกันดีกว่านะครับ ที่ต้องใช้โทเค็น04 มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีอันนี้เลยเนี่ยเป็น 106ถึง109 นะครับ ก็ใช้ 10,000 โทเค็น04 นะ สุ่มได้ 1 ครั้งต่ออาทิตย์นะครับ มีอะไร drop บ้างเนี่ยก็ตามนี้เลยนะเห็นปะก็มี Aqua Inferno แล้วก็พวก TOTS นะครับ อันนี้ก็จะเป็น rate drop เนาะ109 1%นะ แล้วก็อันนี้นะ 5,000 นะครับ สุ่มได้ทุกวันวันละ 3 ครั้งนะครับ มีชิ้นส่วนกิจกรรม Ragnarok drop ด้วยนะ ก็เอาไปแลกตัวนักเตะกันได้นี่ แล้วก็นักเตะที่ drop ก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็ rate นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้ใช้ 2,000 นะครับ สุ่มได้ทุกวันวันละรอบนะอันนี้ เป็น drop เพชรแดงแล้วก็100ถึง107นะครับเนี่ย ตัวก็ตามนี้เลย rate ก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้นะครับรางวัลมันจะเปลี่ยนทุกวันด้วยนะ ต้องรอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เนี่ยรางวัลจะหมุนเวียนทุกวันเนาะเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงนะครับผม แล้วก็โทเค็น04เนี่ยใช้ได้ถึงวันไหนก็จะมีบอกไว้นะ โทเค็นต่อเวลาพิเศษ04 จะหมดอายุหลังจากวันที่ 25 เดือน 9 2025 นะครับ ก็นี่แหละคือเวลาในการใช้โทเค็น04 ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโทเค็นใหม่เหมือนตอน 03 มาเป็น 04 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับต่อเวลาพิเศษนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มนะครับผม rank ก็รีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาใน rank เนี่ยมันจะขึ้นมาแสดงผลด้วยนะว่าการแข่งขันของเราเป็นยังไงนะอันนี้โหมด Manager นะครับ ก็ชนะไป 90 ต่อเนื่อง 41 ประตูยิงไปกี่ลูกอะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ยก็กดไปได้เลยอ่ะแล้วก็รีลงมาเหลือ World Class เนาะ World Class 5 นะครับ อันเนี้ยแล้วเราก็ต้องเล่นใหม่นะ rank ง่ายๆ อันนี้เป็น Manager เนาะ แล้วก็โหมดอื่นด้วยนะครับ ก็จะมีสรุปผลให้เราดูหมดเลยนะ เนี่ยเห็นปะ เป็นสรุปผลนะครับง่ายๆชนะเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะในทุกๆโหมดนะแล้วก็รีเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็กดเข้ามาดูได้เลยนะทีละ rank เลยนะครับ ทุกอันเลย ง่ายๆ เนี่ยเห็นปะสรุปผล ผมก็แชมป์3โหมดเลยนะ พวกแต้ม Universal Token โล่ทองสุ่มนักเตะอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะครับ ตอนรี rank แบบซีซั่นก่อนอะไรอย่างงี้นะ มันจะมีของให้เราต้องกดรับนะครับ จะอยู่ในรางวัลติด rank นะ เนี่ยเราสามารถกดรับทั้งหมดไปได้เลยนะ มันก็จะแจกของย้อนหลังนะครับ ใน rank ย้อนหลังที่เรารีมาง่ายๆ เรารีมา World 5ถูกไหมเรากดรับทั้งหมดไปได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะรับของย้อนหลังให้เราหมดเลยนะเห็นปะทีละอันเลยนะครับ ก็กดรับไปได้เลยเนี่ยมีสุ่มนักเตะมี กันดาวมีอะไรต่างๆ นานานะครับ เนี่ยโหเพียบ โหก็จะเสร็จนะ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ในโหมดอื่นๆก็ต้องมากดรับด้วยนะ เมื่อกี้เป็น VSA เนอะอันนี้เป็น Manager นะเป็นปะก็สามารถกดรับได้นะครับ ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะไอ้พวกโล่ทองอะไรไม่มีแล้วก็จริงนะ แต่ว่าของแจกก็จะมีตรงนี้แหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแจกโทเค็น Ragnarok แทนนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่แจกเป็น Aqua Inferno เนาะก็เท่านี้เลยนะครับสำหรับการรี rank นะครับผม แล้วก็ลีกก็รีมาแล้วเหมือนกันนะครับ ของแจกก็เปลี่ยนเนาะจาก Aqua Inferno เนี่ยก็เป็น Ragnarok นะครับ105ถึง111เลยนะ เนี่ยแล้วเราก็เลื่อนดูได้เลยนะ มีอะไรแจกบ้างเนาะ อันนี้ก็เหมือนอันนี้105ถึง111มีมัดเคลาโน่นะครับ อันนี้106ถึง111นะที่เลเวล50ก็ไม่มีอะไรแล้วที่เลเวล50ก็น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วเนาะเราก็เก็บไปจนถึงเลเวล100นะ ส่วนในร้านค้านะครับ ก็มีเนี่ยเชฟเชงโก้เอสเซียนะครับ มาให้เราแลกกันแล้วนะ ก็สามารถมาแลกกันได้ แล้วก็พวกแพ็คก็ drop ถึง111แล้วนะ เนี่ยก็สามารถมาสุ่มกันได้เนาะโทเค็นลีกอะไรพวกนี้นะ ก็กดรับได้ในซองจดหมายนะครับ เหมือนเดิมเห็นไหม ก็จะมีแจกเพชรดงเพชรแดงอะไรด้วยนะครับ ในการรีลีกเหมือนเดิมนะครับผม เท่านี้เลยครับสำหรับการรีลีกนะ ในตัวกิจกรรม Ragnarok เนี่ยก็จะเหมือนใน live stream เลยนะ ผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับ ทบทวนให้ฟังนะ ในข้อมูลนะครับ ก็จะมีลาสันตรงนี้เนาะบอกว่าแจกฟรีนะครับ แล้วก็มีภารกิจประจำสัปดาห์ให้เราเล่นเนาะก็เล่นกันได้นะ รับเป็นเพชรแดงโอนเลเวลมัดเคลาโน่นะครับผม ส่วนอันนี้ยังไม่เปิดเนาะของ After Daybreak ก็ตามใน live stream เช่นกันนะอันนี้ แล้วก็ในบทหลักนะครับ ก็เล่นตรงนี้เลยเนี่ย รับกุญแจนะลองรับดู มันจะสุ่มมา3ดอกเนาะ อันนี้เห็นว่าได้3ดอกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถมาเล่นได้ตามนี้เลยเนี่ย มันก็จะมีขึ้นเป็น1/1เห็นไหมครับไอ้1/1เนี่ยคือเราเล่นได้นะ อันนี้เล่นเพื่อที่จะเก็บสะสมโทเค็น Mighty Winter นะครับ แล้วโทเค็น Mighty Winter เนี่ยก็จะเอามาเล่นตรงนี้ต่อได้นะ ก็คือแอดการ์ดสมบัติแห่งพิภพที่เปิดมาในสัปดาห์แรกนะครับ เห็นไหมใช้ 100 โทเค็น Mighty Winter นะ เล่นเพื่อที่จะรับโทเค็น Ragnarok นะครับ มันคนละโทเค็นกันนะ ต้องแยกกันนะครับผม แล้วก็เงิน แล้วก็ของอื่นๆนะครับ ซึ่งมันจะมีโทเค็น Ragnarok ทุกวันเลย เนี่ยก็กดดูได้เลยนะว่าแจกอะไรบ้างเนาะ มัตเคราโน่ แต้มอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็โทเค็น Ragnarok เหมือนกันเนาะ แล้วเราก็เก็บสะสมโทเค็น Ragnarok จากตรงนี้นะ มารับตรงรางวัลนี้นะครับ ก็คือเนี่ยเอาโทเค็น Ragnarok มาเปิดเห็นปะ ก็จะเปิดไปได้เรื่อยๆเลยนะ ของแจกอะไรบ้างเนี่ยก็กดดูได้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นวงกลมเนาะ สวยดีนะหน้านี้ผมว่า มันไม่ค่อยเห็นเนาะทำมาแบบเป็นวงกลมอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ก็มาแบบนี้เลยนะ ดูมีอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลนะกดให้ดู เนี่ย สุดปลายทางสุดท้ายนะ ก็เป็นสุ่มนักเตะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Milestone นะ เป็นมัตเคราโน่3ตัวเมื่อเรารับของรางวัลตรงนี้ได้3อันเนาะ อันนี้ลาสันนะครับ เมื่อปลดล็อกรางวัลทั้งหมดก็คือ ปลดล็อกรางวัลมาถึงอันสุดท้ายเนี่ยแหละง่ายๆ แล้วก็อันนี้เป็น shard นะ เมื่อปลดล็อกรางวัลตรงนี้ 11 อันนะครับ เนี่ยก็ไล่ไป 11 อันก็จะรับเป็น shard ได้ ก็ไม่ยากเลยนะ แค่นี้เลยครับ วิธีการเล่นเนาะ แล้วก็ในแกลเลอรี่เนี่ยก็จะเหมือนกิจกรรมก่อนๆเลยนะครับ ก็คือมีให้เราแลก shard หรือชิ้นส่วนนักเตะได้นะ เนี่ยก็จะ drop ได้ตามนี้เลยนะสำหรับ shard หรือชิ้นส่วนนักเตะ เอานักเตะกิจกรรม Ragnarok มาแลกนะครับ แล้วก็ตัวที่เข้ามานะในสัปดาห์แรกเนี่ยก็สามารถดูกันได้ในตามนี้เลยนะ ของ Mighty Winter นะครับ ก็จะใช้มากสุดอยู่ที่ 1,500 นะ เป็นคาร์ลอส โรเบโตเนาะ แล้วก็มีด็อกบาร์จอร์จเบสชาวตันใช้ 1,250 นะครับ แล้วก็พวก 110 109 เนี่ยก็ตามนี้เลยนะ ผมว่า 110 109 นี่ใช้แต้มไม่เยอะนะ ดูจากของที่แจกจากการ re-rank อะไรพวกนี้แล้วนะ มันน่าจะหาไม่ยากนะครับสำหรับชิ้นส่วนเนี่ยผมว่า 109 110 หลาย ๆ ตัวน่าเล่นอยู่นะเนี่ย อย่างเชดนี่เนี่ย 450 เองน้อยนะผมคิดว่า หรือแลมพาร์ดอะไรนี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกัน ลองดูนะ 109 110 ก็ยังเล่นได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน 111 ก็ต้องใช้เวลาเก็บหน่อยเนาะ เพราะว่าใช้พันกว่าแต้มเลยนะครับผม แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยตามนี้เลยนะ ใครอยากจะแลกตัวไหนก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วก็มีภารกิจที่เราทำด้วยนะ Ragnarok ก็จะมีทั้งหมด 5 ภารกิจนะ มีเปิดแพ็คนะครับ เปิดแพ็คฟรี Ragnarok 15 แพ็คในร้านค้าได้เป็นเงินนะ แล้วก็รับรางวัลเป้าหมายในรางวัลนะครับ ก็จะได้เป็นชุดแล้วก็เพชรแดงนะครับผม แล้วก็มีชนะคู่แข่งดิวิชั่น ก็จะได้เป็นเงินนะ ชนะ 25 ครั้งนะครับ แล้วก็เล่น skill game เสร็จ 25 เกมในบท Ragnarok นะครับ แล้วก็ login 25 วันนะ ก็จะสามารถรับของได้นะ ถ้าเราทำครบทั้งหมดเนาะ ก็จะมีเป็นสนามนี่ มีมัตเคราโน่แล้วก็เป็นแพ็คนะครับ อันนี้ก็มาทำกันด้วยนะครับผม แล้วก็การแลกเปลี่ยนโทเค็นในร้านค้านะครับ ที่เป็นโทเค็น Ragnarok เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีให้ใช้แต้มพาร์ทในการแลกอย่างเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็น่าจะอัพมามั้งที่ต้องใช้ Aqua Inferno ครับ ใน live stream เขาพูดอยู่นะ ว่ามันจะมานะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะ ผมคิดว่าเดี๋ยวก็มา แค่ตอนนี้มันยังไม่อัพแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอใครแต้ม Aqua Inferno เหลือเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวก็น่าจะได้ใช้นะครับ ต่อไปมาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในที่ต่างๆกันดีกว่านะครับ ใน live stream เขาไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ เพราะว่าเขากลัวตลาดพังนะ ก็มาดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ เริ่มด้วยปุดกัสนะครับ ก็ใช้ชิ้นส่วน Mighty Winter นะ 500 ใช้109บวก3ตัว โอ้โห108บวก5ตัว แล้วก็107บวกอีก3ตัวนะครับ ใช้วัตถุดิบเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย109ก็ใช้กิจอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยก็กด ทุกตัวเลยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ด้วยเนาะกิจอะไรก็ได้นะครับอ่ะลองดูนะ ถ้าใครอยากจะแลกพุทกัสอะโหดนะ ผมว่า แค่เท้าไม่55ผมว่าตรงก็คล้ายๆยูเซแหละยูเซโหดไหมอ่ะก็โหดโคตรๆเลยนะ พุทกัสเนี่ยพลังอาจจะดีกว่าด้วยนะ ในบางอย่างอะไรอย่างนี้นะครับ แค่เท้าไม่55แบบยูเซแค่นั้นเอง manager อะไรก็น่าจะเก่ง คือเล่นได้อยู่แล้วแหละผมว่าพุทกัสอ่ะมันเก่งมาทุกร่างนะพุทกัสนะครับ ยิ่ง patch นี้ก็น่าจะยิ่งโหดด้วยนะ อันเนี้ยใครสนใจก็ลองดูนะครับผม แล้วก็การแลกเปลี่ยนอื่นๆนะครับ Ragnarok Mighty Winter อันนี้106ถึง111 อันนี้ใช้เป็นนักเตะ Ragnarok Mighty Winter นะครับ106บวก1ตัว105บวก2ตัว104บวก2ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้107ถึง111 ใช้กิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ108บวก1ตัว107บวก1ตัว106บวก1ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้105ถึง111 อันนี้ใช้107บวกกิจอะไรก็ได้เนาะ1ตัว แล้วก็106ถึง111 อันนี้ก็กิจอะไรก็ได้108บวก1ตัวนะครับ แล้วก็104ถึง111 อันนี้ใช้เงิน100ล้านนะครับ ต่อการสุ่ม1ครั้งนะ สุ่มได้5ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่102ถึง111 ใช้40ล้านนะผมมันก็เพิ่มมาหมดเลยเนาะทางอันเมื่อกี้เลยนะ ก่อนหน้านี้มัน80เนาะกลายเป็น100 อันนี้จาก20ป่ะกลายเป็น40นะ ก็มัน rate มันเพิ่มด้วยแหละ มันก็เลยแพงขึ้นนะครับ ก็ไม่แปลกจากเดิมมัน drop ถึงแค่109อันนี้มัน drop ถึง111เนาะแต่ลองสุ่มแล้วไม่รู้จะเกลือเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองสุ่มดูเล่นๆ ได้ดู walk out ด้วยเนาะเอา104ถึง111แล้วกัน เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูนะ สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป ถ้าเกลือก็เพิ่มมาก็เท่านั้นแหละใช่ไหม โอ้โห น่าจะเกลือแล้ว ดูจากทรง CB ผมว่าเกลือแหละ อาจจะได้เห็น walk out นะครับ มาได้106อ่ะ104ถึง111ได้106ก็ถือว่าไม่แย่ <laughs> มั้งนะ ก็ลองสุ่มดูนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปสุ่มที่เหลือใน live stream นะ ในจุดอื่นๆด้วยครับ พวกลีกพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็การแลกเปลี่ยนนักเตะ Defending Legacy นะครับ จาก 109 ไป 111 เนาะ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างอะมาดูกันนะ ปีโลนะครับ ใช้ชิ้นส่วน Defending Legacy 200 ใช้ 108 กิจอะไรก็ได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ปีโลเองเนี่ย 109 อีก 1 ตัวนะ ในการแลกไป 111 อันอื่นนะเหมือนกันไหมเดี๋ยวกดดูก่อน 200 108 3 ตัว แล้วก็ 109 ตัวมันเอง น่าจะเหมือนกันหมดนะ ใช่ ก็แค่เปลี่ยนตรงเนี้ย ที่เป็นตัวมันเองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะแลกก็ลองดูได้นะ ก็เก่งขึ้นอ่ะ เก่งขึ้นพอสมควรเลยนะครับ จาก109เป็น111อ่ะ แต่มันก็มีข้อเสียนะ ใครตีเป็นเม็ดส้มแล้วเนี่ย มันจะแย่เอานะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นเม็ดเทานะครับ ก็โดน EA ดัดหลังนะ <laughs> ตอนแรกก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะมาแบบนี้เนาะ แต่มันก็มานะครับแต่ก็ลองดูมันก็เก่งขึ้นจริง ๆ แหละ ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะเอายังไง แล้วก็ในกิจกรรม Defining Legacy ในวันนี้ก็เปิดของ Juventus มาให้เราเล่นกันแล้วนะ ก็เล่นเพื่อที่จะเก็บสะสม Legacy B นะครับ จากของเชลซีที่เป็น A นะ แต่ว่าวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับ เล่น skill game ลง rank นะครับ ก็จะได้แต้ม Legacy B เนาะ เก็บได้สูงสุดวันละ 10 มีตอบคำถามด้วย แล้วก็มีของแจกนะ เก็บสะสม Legacy B ถึงตามที่เขากำหนดนะครับ ก็เป็นเงินเพชรแดง ชาด มาร์เคลาโน แล้วก็มีมาคิซิโอ104แจกด้วยนะ ก็เปลี่ยนจากของเชลซีที่เป็นคาวาโยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมาคิซิโอนะครับ ส่วนในแกลเลอรี่ก็ตัวเดิมนะครับ ไม่มีตัวใหม่เข้ามานะ อย่างที่ผมเคยบอกไปเลยนะในคลิปก่อนๆนะครับผมว่ามันจะไม่มีตัวอะไรมาใหม่แล้ว ก็เท่านี้เลยนะสำหรับกิจกรรม Defining Legacy นะครับ แล้วก็อัปเดตศูนย์ฟุตบอลนะครับ ไฮไลท์ประจำซีซั่นก็มีตัวใหม่มาให้เราเล่นกันแล้วนะ 5 ตัวเหมือนเดิมเนาะ ก็เล่นเป็นแมตช์กับบอทเพื่อที่จะรับฟรีไปได้นะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผม ส่วนที่สุดยุคสมัยนี้ไม่มีอัปเดตนะ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะ เหมือนในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณเท่านี้นะ เกี่ยวกับอัปเดตที่มีมาในวันนี้นะครับ น่าจะครบถ้วนและไม่รู้ตกหล่นอะไรไปหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะอัปเดต มีอะไรก็พูดคุยคอมเมนต์นั้นได้นะครับ หรือใครมีอะไรสงสัยก็ถามได้นะ เดี๋ยวถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กันคนละที ส่วนใครไม่กดติดตามให้กับช่องก็ต้องรีบเลยนะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเกม EA Sports FC Mobile ที่ผมจะมาอัปเดตหรือเล่าให้ฟังนี้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือใครยังไม่ได้กดติดตามช่องทางอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ไปกดกันได้นะ ก็ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ Facebook Fanpage Isure CH นะครับ แล้วก็ช่องรองนะ Isure เว้นวรรค V2 นะครับ แล้วก็ Discord นะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกับการเล่นเกมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับ บ๊ายบาย